อ่ะกราบสวัสดีพี่น้องพ้องไปทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อ เมื่อนี้ปู่นาคได้มาทำพิธี อ่าได้มาร่วมบุญร่วมกุศลพี่น้อง
ขอถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ
อ่าอยู่ที่วัดสมณี
พระคุณเจ้า
เมื่อนี้เขาเจ้าสิว่างศิลาฤกษ์พี่น้องเนาะ
ทุกๆรูปนะครับ แล้วก็ ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชน
อ่า ที่วัดสมณี ในการทำ
ญาติโยม
หอปูโคตร
คณะศรัทธา
ในพี่น้องเด้อเมื่อนี้ปู่นาคมีโอกาสได้มา
โดยเฉพาะทางเจ้าภาพ
กราบสักการะบูชาทางด้านนี้พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดสมณีนะพี่น้อง
ท่าน ดรกนวิทย์พิบูลธนาภิรมย์และก็ทางคณะเจ้าภาพ
น้องโยเมสวัสดีหน่อยน้องโยเมสวัสดีจ้า
ที่ในการสร้างพระอุปคุตมหาเถระเจ้า
อ่าวันนี้ถ่าย
ตลอดถึงศิษยานุศิษย์ ท่านอาจารย์เชียง และคณะศรัทธาวัดสมณี พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ถึงตอนนี้
อ่ะ ปูนาคกับท่านได้กราบ
ก็ กำลังในส่วนของ
อ่าปูโคดอยู่พี่น้องว่าท่านได้
เวลากำหนดการ
ว่าท่านได้เข้าไปอยู่
ซึ่งในส่วนของกำหนดการเราก็คงจะเริ่มในส่วนของพิธีการเจริญพระพุทธมนต์
เราให้ แขกให้ผู้ให้คนทั้งหลายไปสักคน
ในเวลาสิบนาฬิกา ซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระโสพลพุทธิธาดารองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีวัดศรีนครารามอำเภอโควาปี
ยายยายถูกไหมน้ำแดง เออเดี๋ยวผู้นาคที่เขาไปกราบไหว้กันนะครับ
ซึ่งได้นิมนต์พระมหาเถระนุเถรา เถรานุเถระ สิบรูปในการเจริญพุทธมนต์ หลังจากนั้นก็ในส่วนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ก็จะได้ประกอบพิธีถวาย ดำคอยเถอะวะ มหาเถระเจ้าพระพระอุปคุตมหาเถระเจ้า นะซึ่งวันนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีถวาย หลังจากนั้นก็จะได้ประกอบเป็นการสมโภชฉลอง นะ ถวาย เป็นพุทธบูชา เป็นสังฆบูชา ในวัดสมณีแห่งนี้ หลังจากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ สามเณรที่มาร่วมงาน ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็จะประกอบพิธีบวงสรวง สมโภช องค์พระ อุปคุตมหาเถระเจ้า นะ ด้านทิศตะวันออกสมณี แล้วก็เป็นการบวงสรวงในการวางศิลาฤกษ์ องค์หอปู่โคตรซึ่ง วันนี้เราทั้งหลายก็จะได้มาร่วมในการประกอบพิธี วางศิลาฤกษ์ในการสร้างหอปู่โคตร หลังใหม่ถวายองค์ปู่ ปู่โคตรก็คือ ท่านเป็นผู้ดูแลรักษา เป็นเจ้าภูมิเจ้าที่แห่งวัดสมณีแห่งนี้ ซึ่งทาง ก็ได้อาศัยบารมีขององค์ปู่นี่แหละในการสร้างอุโบสถจนแล้วเสร็จ วันนี้เราทั้งหลายก็จะได้มาร่วมกัน บูชาท่านด้วยการ สร้างหอหลังใหม่ ประกอบบารมีแห่งองค์ปู่โคตรฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ทำการวางศิลาฤกษ์ เพื่อความเป็นสิริมงคล นะในส่วนของ กำหนดการ นะหลังจากนั้นบวงสรวงเสร็จก็จะมีการ วางศิลาฤกษ์ หอปู่โคตรซึ่งตรงวางศิลาฤกษ์ก็จะอยู่ข้างๆหอปู่โคตร คนที่เดินทางท่านที่เดินทางมาวัดสามณี ก็จะรู้จักดีว่า หอปู่โคตรอยู่ด้านไหน ก็คืออยู่ด้านทิศ ใต้ของอุโบสถนะ แล้ววันนี้เราทั้งหลายก็ถือว่าได้มาร่วมบุญกัน น้อมบูชา เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ซึ่งวันนี้ก็นำโดยท่านอาจารย์ เชียงดรปณวิทย์พิบูลธนาภิรมย์ นะตอนนี้ก็รอทางคณะอาจารย์ คณะศรัทธาสาธุชนญาติโยม ที่จะได้ร่วมกันประกอบพิธีในเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
ครับปู่นาค
นะ
มากราบมาไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่โคตรพี่น้องเราสิพาไปเบิ่งทั้งสาทั้งนี้พี่น้องเนาะ
ซึ่งตอนนี้ทางคณะ ที่ติดตามอาจารย์เดินทางมาถึงสนามบินแล้วก็คงจะ เดินทางมาสู่วัดสมณี ก็คงรอเวลาในส่วนนั้น แล้วก็ต้องอีกส่วนหนึ่งก็คือพระมหาเถระ ก็กำลังเดินทางมาเพื่อประกอบพิธี ในตามกำหนดการที่แจ้ง ฉะนั้นทางวัดสมณีก็ขอต้อนรับ
หออุปคุตงามหลายพี่น้องเด้อสา
ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ทุกๆท่าน ที่เดินทาง มาร่วมในพิธีในวันนี้อย่างยิ่ง ก็ต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณทุกๆท่าน
ครับนี่คือสระมณีเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ได้สละเวลา ได้มาร่วมงานร่วมบุญด้วยกันในวันนี้
อ่าอ่านี่คือสระมณี อ่าพี่น้องพังขึ้นทางไกลอาจจะบ่เห็นบ่ฮู้
แต่หลายๆท่านก็เดินทางมา
อ่านำมาเบิ่งพี่น้องทางนี้เด้อ
สักการะ หลวงพ่อพระพุทธ พุทธพิบูลธนาภิรมย์ นะก็ถือว่าได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญด้วย
อันนี้คือภายในบริเวณวัดสระมณีนะพี่น้องเด้อ
ซึ่งทางวัดสามณีบ้านผักตบตำบลผักตบอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีก็มีงาน บุญมหาชาติเทศพระเวสสันดรชาดก นะแล้วก็มี งานบุญนมัสการ หลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์ ด้วยสถานการณ์ โรคโควิดเนาะก็ขอให้ทุกท่านได้ปฏิบัติ
ครับงามหลายพี่น้องเด้
ตาม
อสามณีในสาน้ำสาสิทธิ์พี่น้อง
การระเบียบนะหรือมาตรการในการป้องกันโควิดเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน สวมแมสตลอดเวลาที่อยู่ภายในงาน ถ้าท่านไหน
พี่น้องมีโอกาสมาทั้งบ้านผักตบ
มีเจลมีอะไรก็ล้างมือตลอดเวลา
จะ ขอกราบ เรียนเชิญพี่น้องป้องปายทุกคนเข้ามาที่วัดสระมณีนะพี่น้องเด้อ
เพื่อ ดูแลรักษาสุขภาพทุกท่านนะ
มาบูมามาเบิง
ทางวัดก็ขอความร่วมมือโดยเฉพาะการสวมแมสตลอดเวลา
มาชม มากราบมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับพี่น้อง
ดังนั้นก็ต้องก
ผู้นาคบรรยายบ่ถึกหลายครับพี่น้องเนาะโดยเฉพาะ
ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกทุกท่าน
เหาะปูอุปคุตเฮานี่
ที่มา ร่วมในงานบุญครั้งนี้
อยู่วัดสระมณีเฮานี่พี่น้องเด้อแล้วก็ปู่โคตรเฮาเพิ่นกำลังสิทำพิธียกใหม่พี่น้องนะ
ซึ่งอาจจะมีระเบียบนิดหน่อย ในการคัดกรอง ซึ่ง ด้วยความร่วมมือจากรพสตหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผักตบ ร่วมกับทางเทศบาลตำบลผักตบ
อันนี้เพิ่นสีบวงสรวงเด้อพี่น้องเด้อ
ในการ คัดกรองนะก่อนเข้างานก็ตาม
อันนี้เพิ่นสีบวงสรวงกำลัง
ระเบียบมาตรการการป้องกัน
จัดพิธีไว้ต่างๆไว้เนาะพี่น้องเนาะ
นะเพื่อความ เพื่อสุขภาพทุกท่านเนาะเพื่อ ความปลอดภัยทุกคน ดังนั้นก็ขอความร่วมมือ
ครับ คณะกรรมการทั้งบ่ายสีเขาเจ้าก็กำลังสีจัดพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศภายในวัดได้ว่า ถือว่าเมื่อนี้ ได้มาร่วมพิธีท่านนี้ก็ถือว่าดีหลายบุญหลาย ทางนี้นะพี่น้องเด้อ
ซึ่งตอนนี้ก็ รอคอยในส่วนของกำหนดการเวลา ทุกท่านก็สามารถที่จะไปกราบสักการะ หลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์อยู่ในอุโบสถก็ได้ แล้วก็ท่านถ้าขึ้นบทไปท่านจะเห็นพระ พระพุทธรูปหิน ขาว สามองค์นะ ซึ่งทางท่านอาจารย์
ฟัง
ดร
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่น
ปณวิทย์พิบูลธนาภิรมย์ท่านก็ได้ น้อมมาถวาย
เป็นวัดที่ดาราดังๆต่างๆเขาจะมาบวช แล้วก็มีร่วมดาราเขาจะมาเฮ็ดผาพงผาป่าอย่างหลายอย่างพี่น้องนะทั้งกระถกกฐิน มื้อนี้ก็คือกันพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญ เป็นงานหลายอย่างพี่น้องมื้อนี้ นี่ทางประลัมพิธีเด้อพี่น้องเด้อ
ซึ่งเป็นพระ หินจากพม่า นำมาถวาย ที่วัดสามณีเป็นพระอายุเกือบสองร้อย สามร้อยกว่าปีด้วยกันนะถือว่าเรามีบุญมีกุศลได้มากราบพระโบราณ
สบายดีสาวแหละ
นะ
สบายดีครับ
เป็นชื่อพระ
มื้อนี้เป็นหยังก็ได้เฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดจังได๋เอา
พระเจียมนะ
เพิ่นสิบวงสรวงพระอุปคุตแล้วก็เบิกเนตรพระอุปคุตจ้า
อีกองค์หนึ่งเป็นเป็นองค์
แล้วก็
อ๋อ
ใหม่ๆเป็นหินขาวเหมือนกัน
ว่าง ศิลาฤกษ์หอปู่โคตรจ้า
อันนั้นเรียกว่าหลวงพ่อสมปรารถนา
อ๋อ บ้านเจ้าของเลยมีโอกาสได้มาร่วม
ฉะนั้นแล้ว
จ้า
เอาคอยติดตามไปเรื่อยๆผู้หน้าก็
ใครปรารถนาสิ่งใดก็
อยู่คำแน่จังหน่อยเด้อเดี๋ยว
จึงพาไป
ก็ขึ้นไปกราบสักการะ
สิเขา แห่แห่พระเวสสันดรเขาเมืองน้ำเพิ่น
โอ้ตีตีเอาไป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 จ้าจ้าจ้า
ขอพร กับหลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์ แล้วก็พระพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์ หลังจากนั้นเราก็ไปกราบสักการะ
อ้าวมาแล้วกันเฮาบ่ได้ขึ้นไป
องค์ที่หอปู่โพธิ์ซึ่งวันนี้ เราท่านทั้งหลายก็จะได้
อ่านมัสการ อ่าหลวงพ่อ
ร่วมกันวางศิลาฤกษ์
อ่าเยเทิงพระอุโบสถนะพี่น้องเนาะไปขึ้นไปพี่น้อง
สร้างหอปู่
เดี๋ยวปู่นาคสิพาขึ้นไปเบิ่ง
โพธิ์หลังใหม่ถวาย เป็นเทวบูชา นะ ถวายเป็นพุทธบูชาและก็เทวบูชาด้วย ในวันนี้ก็จะมีการบวงสรวง แล้วก็มีการถวายพระอุปคุตมหาเถระเจ้าซึ่งตอนเช้าประมาณเจ็ดโมง
อ่ะปู่นาคพาขึ้นไปทางเทิงนะพี่น้องเด้อ
ทางชาวบ้าน โดยผู้เฒ่าผู้แก่ ก็ได้ไปเชิญ พระอุปคุตทำพิธีเชิญพระอุปคุต
อ่าวันนี้คือภายในพระอุโบสถ
มารักษา การรักษางาน
วัดสมณีเด้อพี่น้องเด้อ
ซึ่งเป็นประเพณี ไม่ว่าจะเป็นชาวอีสานชาวเหนือก็จะปฏิบัติกัน
อ่าตอนนี้แม่ครู่กับน้องโยเมก็กำลังทำบุญพี่น้อง
พอจะเสร็จงานก็จะได้
นะปู่นาคยังบ่ทันได้ทำอยู่พี่น้องเดี๋ยวลงมาปู่นาคเขาจะเฮ็ด
เชิญพระอุปคุตนี่แหละ พระองค์ท่านด้วยปัญญาบารมีของของพระอุปคุตนี่แหละ มหาเถระเจ้ามารักษาการรักษางานมาดูแลงานให้ลุล่วงไปด้วยดี ซึ่งถ้าบุญประจำปีบุญมหาชาติ ก็จะจัดก็ต้องมีพิธีเชิญพระอุปคุต
ครับนี่คือภายใน
แล้วแต่ว่า
อุโบสถเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ละหมู่บ้านของไม้จัดใจยังไง
อันนี้คือภายในพระอุโบสถ
ถ้าหลายคนไปงาน
อ่า พระพุทธพิบูล
นมัสการพระธาตุพนม
ธนาภิรมย์พี่น้อง
ก็จะเห็นพิธีวันแรก ก็คือขึ้นแปดค่ำเดือนสาม นะก็จะมีการเชิญพระอุปคุตจากแม่น้ำโขง พิธีใหญ่มาก
ครับถ้าพี่น้องเห็นคือสีงามเนาะพี่น้องเนาะ
ก็จะพิธี
อ่าปู่นาคก็มีโอกาสได้มาสองสามเที่ยวแล้วล่ะพี่น้องมากราบ มาไหว้นะ
เป็นพิธี
พี่น้องเห็นแล้วก็อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ บุญญาบารมีต่างๆขอ จงบังเกิดแล้วก็เกิดกับพี่กับน้องกับลูกกับหลาน
กิจกรรมใน
กับป้ากับลุงทั้งหลายที่ ได้มาเห็นได้มากราบ
นมัสการ
พระพุทธพิบูลธนาภิรมย์
ตั้งแต่
บ้านผักตบเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปู่นาคสิเข้าไปกราบไปไหว้จังหน่อยพี่น้อง
สิบห้าค่ำเดือนสามก็คือ วันสุดท้ายก็คือวันมาฆบูชา ตอนนี้ก็ขอเจริญพรสาธุชน ที่มาร่วมในงาน ซึ่งเราสามารถร่วมบุญได้ ที่กองบริการ ด้านหน้าวัด เป็นกอง บุญกองมหากุศลกองสมทบในการสร้างหออุโบสถ กองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะ หรือว่าเราจะได้ทำบุญด้วยกัน หรือจะ ร่วมบริจาคพร้อมกับท่านอาจารย์ดรประวิตรก็ได้ นะตอนนี้ก็ ขอเจริญพร ท่านเนาะเชิญก่อน ขอต้อนรับ ทุกท่านอย่างยิ่งในนามวัดสระมณีในนามท่านพระครูสุตธีระคุณาจารย์ เจ้าอาวาสวัดสระมณีรองเจ้าคณะอำเภอหนองหาน ซึ่งก็เป็นปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะอำเภอหนองหาน ในขณะนี้ด้วย แล้วก็ในนามของชาวบ้านผักตบทั้งสี่หมู่บ้าน นำโดยท่านกำนันมนชัยใจแก้ว ท่านนายกทองใบทองใบมาก แล้วก็ ชาวบ้านผักตบทั้งสี่หมู่บ้านขอยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมในพิธีในวันนี้ แล้วก็อนุโมทนาขอบคุณ ทุกๆท่านด้วย ที่ ได้มาร่วมในบุญในกุศลครั้งนี้ด้วย แล้วก็ขอยุติการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้ ถ้ามีเรื่องประชาสัมพันธ์ก็จะได้ประชาสัมพันธ์ต่อไป
อืม อ่าตอนนี้ก็มีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกันรวมกัน ถ่ายรูปถ่ายบุญนะสุยินดีพี่น้อง เว้าแห้งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ศรัทธาญาติโยมก็เจ้ามาหลายพี่น้องเนาะ อันนั้นก็คือจะเป็นทางด้านฝาจิตรกรรมฝาผนัง ต่างๆเนาะพี่น้อง ข้างหลังก็จะเป็นแม่คู่กับน้องยูเมะ นะทางนั้น อะไรครับผม โอ้ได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 ้ครับผมได้ได้จัดให้ เอาพี่น้องเบิ้งหลวงพ่อไปก่อนนะ อืม เออต้องเป็นหลวงพ่อ อ่ะหนึ่ง สองสาม อีกรูปนะครับผมหนึ่งสอง โอเคครับ อ๋อครับเดี๋ยว อ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองสามโอเคครับ อ่ะคอน อ่าตอนนี้ก็ ปู่นาคไล่เห็นบรรยากาศสมีเอาไว้เบื้องหน้าแต่ถ้าเบิ่งว่าจะมีเลขหางประทัดหรือมีเลขหยังบ่ส่วนเลข ปู่นาคแล้วบ่ทันได้ลงจอเด้อพี่น้องเด้อรออีกสักพักหนึ่งจากมือสองมือเด้อพี่น้องเด้อครับน้องต่อขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไปทั้งหลายครับผม